นี่คือมนุษย์ที่มีหุ่นลีนที่สุดในโลกจนดูราวกับหลุดมาจากการ์ตูนเรื่องบากิ เป็นนักเพาะกายและนายแบบฟิตเนสชาวออสเตรเลียครับ ซึ่งเขาได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นชายที่มีหุ่นลีนที่สุดในโลก ถึงแม้ว่าฉายาของเขาจะไม่ได้เป็นทางการ แต่ถ้าคุณดูจากภาพถ่ายของเขาที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อแล้วก็ก็คงเข้าใจกันดีครับ ว่าคงมีไม่กี่คนในโลกที่ร่างกายเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อเช่นเดียวกับชายผู้นี้มัดกล้ามของเขาชัดเจนทุกสัดส่วนจนคุณแทบจะเห็นไปทุกเส้นใยกล้ามเนื้อที่หดตัวอยู่ใต้ผิวหนังของเขา เฮนมุดกลายเป็นกระแสไวรัลบนโลกออนไลน์มานานหลายปีแล้วค่ะ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง YouTube และ Facebook ถึงแม้ในปัจจุบันเขาจะมีอายุ ห้าสิบหก ปีแล้ว แต่ก็ยังมีรูปร่างที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามไม่แตกต่างจากเมื่อก่อน เฮมุตกล่าวว่าเขาเริ่มยกน้ำหนักตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีเนื่องจากเป็นเด็กที่มีรูปร่างผอมแห้งและอ่อนแอเขาจึงถูกรังแกอยู่เสมอ แต่เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเพื่อนร่วมโรงเรียนคนหนึ่งที่เขาอธิบายว่าเป็นเครื่องจักรกล้ามเนื้อจากนั้นเขาก็เริ่มฝึกยกน้ำหนักโดยเริ่มจากขวดที่เต็มไปด้วยน้ำสองขวด ต่อมาเมื่ออายุได้ สิบหก ปีเขาเริ่มเข้ายิมอย่างจริงจังด้วยความมีระเบียบวินัยและเป้าหมายที่ชัดเจนก็ส่งผลลัพธ์อันน่าทึ่งให้กับเขาครับ ส่วนสิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือการที่จะมีหุ่นลีนเหมือนเฮนมุดได้เขาต้องลดระดับไขมันในร่างกายให้เหลือเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นซึ่งถือว่าต่ำมากและทำได้ยากแบบไม่น่าเชื่อแต่เขาก็คิดว่ามันเป็นการเสียสละที่คู่ควรเพื่อให้ได้มาซึ่งร่างกายที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้